ความแตกต่างทางวัฒนธรรม การให้ทิป ไทย เวอร์ซัส สหรัฐอเมริกา นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ไปรับประทานอาหารในร้านอาหารที่มีบริการ full service แล้วจ่ายค่าอาหารโดยไม่ให้ทิป เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างทริปท่องเที่ยวที่ร้านอาหารในเมืองนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หลังจากได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักท่องเที่ยวชาวไทยได้จ่ายบริการตามบิลปกติ แต่ว่าไม่ได้ให้ทิปเพิ่มแก่พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟแสดงอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด จนลูกค้ารู้สึกอึดอัดว่าตนทำผิดอะไร
อเมริกา การให้ทิปถือเป็นเรื่องปกติ เพราะพนักงานบริการจะได้รับค่าจ้างขั้นพื้นฐานต่ำมาก โดยทิปจะเป็นแหล่งรายได้หลักโดยทั่วไปจะให้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทั้งหมด ในประเทศไทยการให้ทิปถือเป็นเรื่องของน้ำใจไม่ใช่ข้อบังคับ แม้จะนิยมในบ้างร้านหรูหรือโรงแรม แต่ลูกค้าหลายคนก็ไม่ได้ให้ เลยไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องเสียมารยาท
ฝ่ายพนักงานเสิร์ฟอเมริกันอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าลูกค้าคนไทยไม่มีมารยาทหรือดูถูกอาชีพบริการ ฝ่ายลูกค้าคนไทยรู้สึกงงและอึดอัดเพราะไม่เข้าใจผิดว่าตนนั้นทำผิดอะไร ทำให้เกิดความรู้เชิงลบทั้งสองฝ่ายทั้งที่เป็นเพียงความไม่เข้าใจวัฒนธรรมต่างกัน
ก่อนเดินทางควรมีการศึกษาวัฒนธรรมปลายทางโดยเฉพาะเรื่องมารยาททางสังคมค่ะ บริษัททัวร์หรือภาครัฐเองก็ควรมีการประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจน เช่น คู่มือการท่องเที่ยว หรือคำแนะนำในแอปท่องเที่ยว ร้านอาหารในต่างประเทศเองก็ควรมีการแสดงข้อความอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการให้ทิป ตัวบุคคลเองควรเปิดใจเรียนรู้วัฒนธรรมที่ไปเยือนและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมแม้ว่าจะไม่คุ้นเคยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้เราเข้าใจได้ว่าวัฒนธรรมไม่ได้จำกัดแค่เรื่องใหญ่โตเท่านั้นค่ะแต่รวมถึงเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันอย่างการให้ทิปด้วยการเรียนรู้และเคารพวัฒนธรรมผู้อื่นช่วยให้เราสื่อสารกันได้ดีขึ้นค่ะและแสดงถึงความเป็นพลเมืองโลกที่มีวุฒิภาวะเมื่อเดินทางไปต่างประเทศเราจึงศึกษาและปรับตัวให้เข้ากับบริบทนั้นๆค่ะ